ต้องแจ้งเตือนผู้ที่ได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการคนละครึ่ง พลัส นะคะ ให้รีบเปิดใช้สิทธิ์ภายในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ โดยล่าสุดพบว่ามีผู้ได้รับสิทธิ์ เจ็ดแสนเก้าหมื่น คนยังไม่ได้ใช้สิทธิ์ค่ะ กระทรวงการคลังได้เปิดเผยความคืบหน้าของโครงการคนละครึ่ง พลัส ภายใต้งบประมาณ สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาท โดยหลังเปิดให้ประชาชนได้จับจ่าย สิบเอ็ด วัน หรือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ถึง แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มียอดใช้จ่ายพุ่งเกินกว่า ยี่สิบห้า ล้านล้านบาท มีร้านค้าเข้าร่วมกว่า แปดแสนแปดหมื่นเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย มีผู้ได้รับสิทธิ์ แต่ที่ยังไม่ได้เปิดใช้เงินผ่านโครงการ เจ็ดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสอง สิทธิ์โดยสามารถเปิดใช้สิทธิ์ได้ถึงวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้ หากไม่มีการเปิดใช้งานจะถูกตัดสิทธิ์ตามเงื่อนไขของโครงการ ส่วนผู้ที่เริ่มใช้สิทธิ์แล้ว สามารถใช้จ่ายได้จนกว่าเงินสนับสนุนจะหมด หรือใช้ได้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ ในเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาด้านนางธนิวรรณกุลมงคล นายกสมาคมภัตตาคารไทย ได้แนะรัฐบาลพิจารณาประเด็นร้านค้า ยังกังวลเกี่ยวกับการเสียภาษีมูลค่าเพิ่ม ซึ่งหากต้องบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เข้าไปในราคาอาหาร ลูกค้าอาจไม่ยอมจ่าย เนื่องจากราคาสูงขึ้น ทางสมาคมจึงเห็นว่ารัฐบาลควรใช้วิธีการสร้างแรงจูงใจ อาทิขยายเพดานการเข้าระบบภาษีมูลค่าเพิ่ม จากเดิมกำหนดไว้ หนึ่งล้านแปดแสนบาทต่อปี เพิ่มเป็น สามล้านบาทต่อปี
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ